เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ ยู ไอ ดี ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ ห้าพัน บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำไกด์นะครับเกี่ยวกับ Super Novice นะครับสาย pvp กันบ้างนะครับ ว่าตอนที่ผมเล่นในการ pvp หกหก เนี่ยผมใช้ไอเทมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อัพ skill status ยังไงบ้างนะครับ รวมถึงการ์ด rune อะไรที่ใช้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูในคลิปนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากให้ดูก็คือเรื่องของ status นั่นเองนะครับสำหรับ status นะครับ ก็ผมจะลงเป็นประมาณนี้นะครับ Strength เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของค่าความแรงนะครับในการโจมตีออกไปนะครับ Vit นะครับจะได้ค่าความถึกนะแล้วก็ต้านสถานะต่างๆนะครับ แล้วก็ Int นะครับจะช่วยในเรื่องของ เอส พี นะครับ เพราะว่าตัว Super Novice เนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจ่าย เอส พี เยอะในการออก skill แต่ละทีนะครับ แล้วก็ค่า Dex นะครับ ค่า Dex เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดหลอดไล่นะครับ และที่สำคัญสำหรับ Super Novice ค่า Dex เนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่มค่าฮิตนั่นเองครับ หรือว่าค่าความแม่นยำนะ เพื่อให้เราตีตัวที่อัพ เอ จี เยอะๆ หรือมีค่าฟรีที่เยอะๆนั่นเองครับ เพราะฉะนั้น status ผมก็จะ balance ไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆมีค่าฮิตที่เยอะแล้วเนี่ยอาจจะเอา Dex ออกแล้วไปลง Strength เพิ่มเพื่อเพิ่มความแรงขึ้นไปอีก ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับที่ผมอัพเนาะ โอเคฮะ ส่วน skill นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ skill เนี่ยผมก็จะอัพเป็นประมาณนี้นะครับ Improve Free นะครับก็คือจะเพิ่มค่าฟรี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม moving speed ถาวร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ Hiding นะครับ เอาไว้มุดดินหนีศัตรูนั่นเองนะครับ Hiding เนี่ยเราจะอัพแค่เลเวลหนึ่งพอนะครับ เพราะว่าการที่เราอัพเยอะเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการลด move speed เฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีการ์ด Moonlight เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอัพเยอะเลยนะครับ เราก็อัพแค่หนึ่งพอนะครับ มันก็จะมุดได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะแล้วก็จะอัพเป็น Provoke นะครับฐานตัวนี้มาเพื่ออัพ Endure มา ห้า แต้มนะครับ เอ บี นะครับ อัพไปเพื่ออะไรครับ เอ บี อัพไปเพื่อเวลาเราตายเกิดมาเราไม่มีพีทอยู่ข้างๆเนี่ยเราจะได้กด เอ บี แล้วก็เร่ง damage ตัวเองขึ้นมาได้ เร่งความเร็วของเราขึ้นมาได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะอัพแค่หนึ่งพอนะครับ increase เอ จี เนี่ยเพราะว่าอัพเพิ่มเนี่ยมันก็จะได้แค่ เอ จี เพิ่มนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะเวลานะครับ แต่ว่า move speed เนี่ยมันจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เลเวลแรกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอัพเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ Cart Attack นะครับ Cart Attack เนี่ยจะเป็นสกิลที่ควรจะอัพเต็มนะครับ เพราะว่าตัว Cart Attack เนี่ยมันจะเอาไปคูณกับ damage ของ cart ทอร์นาโดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะต้องอัพเต็มเพื่อเพิ่มความแรงนะครับ ส่วน rune ก็จะมี rune ที่ทุกๆ ศูนย์จุดแปด damage เนี่ยมันจะเพิ่มจาก Move Speed หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ เออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Move Speed เพิ่ม damage cart เนี่ย ศูนย์จุดแปด นะครับ แล้วก็มีลด Cast Delay ด้วยนะครับ หนึ่ง หนึ่ง วินะครับ แล้วก็มีเพิ่ม damage อีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ใน rune นะ ตัวนี้ก็ต้องอัพให้ครบนะครับ Enhance Cart นะครับผม ตัวนี้ก็อัพไปเป็นทางผ่านก็พอนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือมันจะเพิ่ม Attack อย่างเดียวนะครับ แต่แต้มเราเนี่ยด้วยความที่ Super Novice เนี่ยสกิลที่มีประโยชน์มันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง เอามา balance ให้มันพอดี ผมก็จะอัพไว้แค่ สาม เพื่อเอา Attack สี่สิบห้า แล้วก็เป็นทางผ่านไปสกิล Cart Boost ต่อนั่นเองนะครับ แล้วก็จะอัพ Light Shield ด้วยนะครับ Light Shield เนี่ยก็เอาไว้กันสกิลหลาย ๆ อย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นทอร์นาโดของ super novice ด้วยกัน หรือว่าการยิงจาก sniper การยิงจาก Blade Dance อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้ Light Shield เนี่ยกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรง class High Class ตรงนี้เนี่ยผมก็จะอัพไว้ประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูคลาสสามกันบ้างครับคลาสสามเนี่ยผมก็จะอัพไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เอาที่สกิลที่ต่อมาจากเรื่องรถเข็นเมื่อกี้ก่อนนะครับ ก็คือ Cart Boost นะครับ Cart Boost เนี่ยก็คือจะเป็น buff ที่เพิ่ม Move Speed ให้กับตัว Super Novice นะครับผม แล้วก็มี rune นะครับที่เพิ่ม Move Speed ไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็ยังได้ Attack ด้วยนะครับสำหรับ Cart Boost เนี่ยก็จะได้ Attack หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็อัพ rune เนี่ยก็จะได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่ง buff ที่ boost ได้ damage แล้วก็ boost ความเร็วในการเคลื่อนที่ได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับ Vulture Eye ครับ Vulture Eye เป็นสกิลที่สำคัญมากๆนะครับที่เราควรจะอัพเพราะว่ามันจะเพิ่มระยะนะครับของการออกสกิลทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าฮิตอีก สามสิบ เมื่อเลเวลสิบห้า นะครับ ระยะการออกสกิลเนี่ยรวมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโยนรถเข็น หรือว่าจะเป็นสกิลหลีก พวกสกิลดึงอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไกลขึ้นด้วยนะครับจากสกิลนี้ เพราะฉะนั้นสกิลนี้สำคัญมากนะครับ เวลาเล่น หกหก หรืออะไรพวกนี้นะครับ ถัดมาครับอีกหนึ่งสกิลที่ boost damage ของเราหนักมากๆเลยนะครับ ก็คือ Overthrust นั่นเองนะครับ Overthrust เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม Attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่ม Refine Attack สองร้อยห้าสิบ นะครับ Refine Attack สองร้อยห้าสิบ เนี่ยเท่ากับว่าเราจะตีคนแรงขึ้นอีกเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack ให้กับเพื่อนร่วมทีมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ buff นี้ก็ต้องอัพเต็มนะครับ เพราะว่ามันจะได้ damage ที่ค่อนข้างมหาศาลเลยนะครับ ส่วนถัดไป Axe Mastery นะครับ Axe Mastery เนี่ยอัพแค่ หนึ่ง พอนะครับ เพราะว่ายิ่งอัพเยอะเนี่ยเราจะได้ Attack เพิ่มมาเลเวลละ สิบ นะครับ แล้วก็ได้ Ignore Def เพิ่มมาเลเวลละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่ง Attack อีก เก้าสิบ กับ Ignore Def อีก เก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะสิ่งที่จำเป็นของสกิลนี้ก็คือผลของ rune ที่เพิ่ม pen สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้ขวานนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญมากเราเลยจะอัพไว้แค่ หนึ่ง เพื่อเอา pen สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ความสามารถข้างบนนี้แทบจะไม่ได้ใช้นะครับอ่ะถัดไปนะครับ Inspiration นะครับ Inspiration เนี่ยก็คือจะเป็น buff เหมือนกันเป็น buff ของ Paladin ที่ติดเข้ามาใน Super Novice นะครับ ก็คือจะเพิ่ม Hit นะครับผม เอ ที เค แล้วก็ M Attack ของเราเนี่ยหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เพิ่ม status ทั้งหมด สิบ หน่วยนะครับ Strength AGI Vit Dex Luck Int เนี่ยคือเพิ่มหมดเลยอย่างละ สิบ นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง buff ที่มีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ได้ฮิตถึง หนึ่งร้อย นะครับ เหมือนกับเราใส่การ์ด Peony ไปใบหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าขี้โกงมากนะครับ อ่ะ อีกหนึ่ง skill สำคัญสำหรับสาย pvp เลยนะครับ ก็คือ skill นี้นะครับ skill นี้เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเป้าหมายที่ติด Burning นะครับ Freeze Stun หรือว่า Bleeding เลือดไหลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยความสามารถเหมือนกับการ์ดม้าขาวที่แรงกว่าด้วยนะครับ เพราะว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยควรจะมีมากๆนะครับในการเล่น pvp นั่นเองนะครับ อ่ะ ถัดมา Safety Wall นะ Safety Wall เนี่ยผมก็จะอัพไว้ เก้า นะครับ ก็เพราะว่าแต้มมันได้แค่นี้เนาะ เออ Safety Wall เนี่ยจะเป็น skill ที่อ่าเอาไว้กันพวกอาชูล่าหรือว่า Knight Crit อะไรพวกนี้ที่เป็น damage ระยะใกล้กายภาพนะครับผมเข้ามาอันนี้ก็จะกันได้นะครับ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายครับ Eden Team Blessing นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น buff เกราะกันเวทที่มีเฉพาะอาชีพ novice นั่นเองนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ buff กันเวทได้นะครับ เวลาเราเจอ wizard เจออะไรพวกนี้ที่ damage เวทแรงๆ เราสามารถใส่อันนี้เพื่อกัน damage เวทได้ทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับที่เลเวลห้าเนาะ เออ เป็นเวลา สามสิบ วิด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าเราอัพ rune เนี่ยมันจะเพิ่ม def ให้เราด้วย เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่เจอเวท ต่อให้ไม่เจอหนักๆเลยอะไรเงี้ย เราก็ buff ได้เพื่อเพิ่ม def เพิ่มอะไรตรงนี้นะครับ แล้วยังมี rune ที่เสริมอีเดนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัว Force Focus ที่เพิ่มเลือดเนาะ อ่ะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นคลาสสี่นะครับ คลาสสี่ skill ที่สำคัญสำคัญแน่นอนครับ skill แรกก็คือ Class Tornado นะครับ Class Tornado เนี่ยเป็นการเอา damage ของ class Attack นะครับมาคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีใส่เป้าหมายเป็นธาตุลมนะ ตัวนี้ก็เป็น damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมก็ จะเป็น skill ในการฆ่าศัตรูนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอัพ passive นะครับ Class Tornado เนี่ยเวลาไปโดนใครนะครับผมจะทำให้เป้าหมายเนี่ยโดนลด speed นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายมี Moonlight หรืออะไรเงี้ย passive ตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะ แต่ว่าใครที่ไม่มี Moonlight เนี่ยโดน Class Tornado เข้าไปเนี่ยคือจะเดินไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่าลดไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะมากๆเลยนะครับอ่ะถัดไปอีกหนึ่ง skill สำคัญนะครับก็คือ Hurricane Walk นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม Move Speed ให้เราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่า flee แล้วก็ crit resist อีก ห้าสิบ ด้วยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ลด Magic Damage Reduct ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบแปด วินะครับ แต่หลังจากที่ skill นี้เนี่ยหมดไป สิบแปด วิเนี่ยเราจะโดนลด AGI นะครับ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็โดนลด Attack Speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดนลด Move Speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้แต่ว่าเราจะไม่โดนลด Move Speed ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการ์ด Moonlight นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง buff ที่ดีมากเพราะต่อให้ลด AGI กับลด Attack Speed ไปก็ไม่ได้มีผลมากนะครับสำหรับ Super Novice เนี่ยเออเพราะว่าเราไม่ได้ทำสายหลบหลีกอยู่แล้วนะครับผมอ่ะถัดไปอีกหนึ่ง skill สำคัญก็คือ Star Guardian นะครับ Star Guardian เนี่ยเป็น buff จาก Stellar Hunter นะครับที่เมื่อเรากดแล้วเนี่ยมันจะออกจากสถานะผิดปกติ ไม่ว่าคุณจะติดลากไม้ติดแช่แข็งอะไรพวกนี้อยู่นะครับเมื่อคุณติดเนี่ยคุณกด skill นี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะหายทันทีนะครับผมแล้วก็โดน damage จากธาตุทุกธาตุเนี่ยเบาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิ เพราะฉะนั้นเวลาคุณกดเนี่ยเท่ากับว่าคุณจะเข้าไปซัดมาแล้วนะครับคือคุณแบบพร้อมที่จะบวกไม่ติดสถานะแล้วก็ถึกมากๆในช่วงเวลาที่กด Star Guardian ตัวนี้นะครับประมาณนี้นะครับอ่ะอีกหนึ่ง skill ถัดไปที่ช่วยได้นะครับก็คือ Wild Armor นะครับ Wild Armor เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่อ่าเคลือบเกราะด้วยเถาวัลย์นะครับเวลาเราเจอพวกอ่า Phantom Dancer ที่มันชอบถอดของเยอะๆเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ตัวนี้ได้นะครับหรือจริงๆใส่ไปทุกตาเลยก็ได้ครับเพราะว่ามันจะมีพวก sniper อะไรพวกนี้ที่ชอบยิงแล้วถอดประดับเราได้นะครับตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราจะโดนธาตุไฟแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้ก็ต้องเข้าใจไว้ด้วยนะครับที่เลเวลสิบเนี่ยจะโดนแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเราจะมี passive เสริมมาอีกครับตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราโดนพวก skill ต่างๆทุกอย่างเลยนะครับทุก skill เลยเนี่ยจะเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้ก็จะช่วยหักล้างกันไปได้นะครับหรือว่าเราใส่ตัวนี้ต่อให้เราไม่เจอพวกไฟที่เป็นแบบ Meteor Comet อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นธาตุไฟหนักๆเนี่ยเราใส่ไปเลยนะครับเออเราก็จะได้ skill damage reduct นะครับเราก็จะกันทุก skill ได้แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่านี่ก็เป็น skill สำคัญ อีกหนึ่ง skill ที่ป่วนมากๆและต้องใช้ตลอดนะครับก็คือ Mandragora Howling นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการโยนเจ้าตัว Mandragora เข้าไปในวงศัตรูนะครับแล้วก็จะลดนะครับผมอ่า Max เอส พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่ม Fix Cast ให้เขาเนี่ยอีกหนึ่งวินะครับอ่าเพิ่ม Fix Cast ให้เขาอีกหนึ่งวินะเท่ากับว่าเวลา skill ไหนที่มันมีหลอดไล่อะไรเงี้ยเขาก็จะติดหลอดไล่นะเราปาไปเนี่ยคือถ้าเราปายิ่งโดนเยอะยิ่งดีเพราะว่าเขาจะแก้กันไม่ทันทุกคนในดงนั้นก็จะติดไล่นะครับ skill นี้ก็มาจากตัว Genetic นะครับเป็น skill ที่ป่วนมากๆเลยนะครับอ่ะแล้วก็ถัดไปจะเป็นตัว buff นะครับอันนี้จะเป็น buff ของ Paladin ที่ super novice ได้มานะครับก็คือจะเป็นการ buff เลือดให้กับทั้งทีมนะครับก็จะเอา Max เอช พี คูณ สามเปอร์เซ็นต์ บวก VIT คูณ หกสิบ นะครับมา buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมของคุณเป็น Paladin เนี่ยคุณสามารถที่จะ buff ทับกันได้นะมันจะ buff เพิ่มเลือดเป็นสอง สองขั้นเลยนะครับไม่ได้แบบว่าทับกันแล้วแบบมันให้ผลเท่ากันนะประมาณนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นพวก passive ของพระพวก Grow Blessing นะครับหรือว่าเป็น Sun Radiance อะไรพวกนี้นะครับ ก็ช่วยให้เราถึกขึ้นแล้วก็ตายยากขึ้นนะ เวลาตายก็เกิดมาก็เป็นอมตะด้วย ห้า วินะครับอ่ะแล้วก็จะมีอีกหนึ่ง passive นะครับที่สามารถใช้ได้ก็คือเวลาที่เป้าหมายเนี่ยเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วมุดดินอยู่เนี่ยเราก็จะมองเห็นได้ด้วยนะครับพวกนี้นะครับอ่ะแล้วก็ ตัวนี้นะครับ passive นี้ก็สำคัญมาก Gene Modification นะครับตัวนี้เนี่ย Vit ยี่สิบนะครับจะเพิ่มเลือดให้เรา สี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งอัพ Vit เยอะเลือดเราก็จะยิ่งเยอะขึ้นไปอีกจากปกติที่อัพ Vit มันก็ได้เลือดอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะช่วยได้อีกนะครับผมอ่ะอันนี้ก็สร้างความเสียหายต่อ monster หรือเป้าหมายที่มุดดินอยู่นะครับแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะอันนี้คือแบบพวกตัวมุดเจอ super novice ก็หนาวเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้เพิ่มเลือดอีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้น super novice เนี่ยเป็นอาชีพที่เลือดเยอะมากนะครับบวกกับมีไอตัวนี้ด้วยนะครับเวลาโดน damage เนี่ยก็จะเอา damage ที่โดน สิบเปอร์เซ็นต์มาเปลี่ยนเป็นเลือด Max เอช พี ของเรานะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำ damage ได้ด้วยเลือดเยอะได้ด้วยนะครับจาก skill ที่อ่านมาทั้งหมดนะครับอ่ะเราไปดูในเรื่องของสวมใส่บ้างนะครับผม ว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับก็แน่นอนอาวุธเนี่ยสำหรับสายนี้เนี่ยก็จะต้องเป็น Destroyer War Axe นะครับตัวนี้ของผมก็ใช้บวก สิบห้า นะครับ Damage Increase สามจุดเก้า นะครับการ์ดที่ใส่นะครับผมก็ผมเลือกเป็นการ์ดม้าขาว สอง ใบนะครับเพราะว่าเวลาที่เป้าหมายติดเลือดไหลอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะโดนแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เวลาที่เราใช้ skill ระยะประชิดเนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้เป้าหมายติดสถานะต่างๆตามที่การ์ด Lord of Death เขียนไว้อยู่เลยนะครับแต่ถามว่าจำเป็น fix ว่าจะต้องเป็นม้าขาวไหมนะครับก็ไม่จำเป็นนะครับจะใช้เป็นพีโอนี่ก็ได้ครับพีโอนี่ก็จะแรงโดยธรรมชาติเลยคือจ่าย skill ไปแรงแน่นอนแต่ม้าขาวเนี่ยอาจจะต้องให้รอให้เลือดไหลก่อนแล้วมันถึงจะแรงนะครับอ่ะก็พีโอนี่กับม้าขาวเป็นทางเลือกที่ดีนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครงบน้อยไม่มีการ์ดบอลจริงก็ใส่เป็นการ์ดไฮด้าสองใบก็แรงมากๆเหมือนกันนะครับอ่ะถัดไปครับผมก็จะใช้เป็นมือมารเนาะมือมารของผมก็จะมีออฟเพน หนึ่งจุดห้า นะครับส่วนการ์ดตรงนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเอาตามสถานการณ์นะปกติผมก็จะใส่เป็นพวกลูนาติกดาวเพื่อกันพวกอาชีพที่มัน crit หนักๆนะครับหรือว่าจะใส่เป็นกบแดงดาวก็ได้นะครับเพื่ออ่าตีคนแรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดนคนเบาลง สามเปอร์เซ็นต์ นะหรือถ้าเกิดใครอยากจัด damage หนักๆเลยก็ใส่เป็นอนูบิสดาวก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่ผมไม่มีก็เลยจะสลับใส่อยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปครับก็จะเป็นเสื้อผึ้งนะครับเสื้อผึ้งตัวนี้เนี่ยก็มี option เป็น Freeze Resist ยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับเพื่อเวลาเราไปตีคนที่ใส่การ์ดกามหรือเวลาเราโดนคนที่ใส่ Stormy Knight ยิงเนี่ยก็จะมีโอกาสติดน้อยลงนะครับก็เลยเลือกเป็น option Freeze Resist นั่นเองนะครับของผมก็บวกสิบห้าส่วนการ์ดเนี่ยก็เหมือนกันครับเปลี่ยนเอาตามสถานการณ์ส่วนใหญ่ผมก็จะยืนพื้นไว้ที่ Ghosting กับโดเกบินะครับประมาณนี้เนาะใครมีการ์ดอะไรสับเปลี่ยนได้ก็ลองสับดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าการเล่น pvp เนี่ยเราเจอแบบแต่ละทีมมันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนการ์ดอยู่เรื่อยๆนะครับถัดไปคุมเดวิลลิ่งนะครับคุมเดวิลลิ่งตัวนี้เนี่ยที่เลือกใส่มาเพราะว่ามันได้เลือดที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ยังสามารถที่จะสะท้อนกายภาพไปได้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเลือกใช้เป็นคุมเดวิลลิ่ง แบบเสริมความถึกด้วยอ่ะนะบางทีเราถือบอลได้หรือว่าเราแบบช่วยเพื่อนได้เยอะนะแทงให้เพื่อนได้อะไรพวกนี้ได้นะครับ option ก็จะเป็นเลือด เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ Stone Resist ยี่สิบสามจุดสอง นั่นเองนะครับส่วนการ์ดนะครับผมผมใส่เป็น Ox Zombie Down นะใครที่อยากจะจัด damage แบบจ้านๆเลยอาจจะใส่เป็น Mastering Down อะไรอย่างงี้ก็ก็ไม่เลวนะอืมก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ผมจะใช้เป็น Ox Zombie Down นะถ้ามันตีมาติดเลือดไหลเราจะได้เอาม้าขาวสวนมันกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็แจกสถานะเขาไปนะครับอืม ผมลืมบอกไปการ์ดเนี่ยในอาวุธไอในชุดเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เป็นพวกการ์ดกามก็ได้นะเผื่อเขาตีมาติดแข็งแล้วเราปั่นกลับไปเนี่ยก็น่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับอ่ะต่อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของรองเท้านะครับรองเท้าเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็น Shackle นะครับตัว Shackle ตัวนี้นะครับก็ความสามารถหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มเลือด สองพัน นะครับแล้วก็ Move Speed เนี่ยจะโดนลดไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูเทียบกับ Rune Boot ที่ผมเอาขึ้นมานะครับ Rune Boot หรือรองเท้าอื่นๆเนี่ยจะได้ Move Speed อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับเท่ากับว่าเราใส่ Shackle เนี่ยเราเสีย Move Speed ไปประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามี Shackle แล้วเนี่ยเราควรจะมีการ์ด Moonlight Flower Down ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่ม Move Speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ควรจะหาสิ่งที่เพิ่ม Move Speed มาทดแทนตรงนี้ได้เพราะว่า Move Speed ของ Super Novice เนี่ยก็คือเป็น damage ด้วยนะครับแล้วก็ความสามารถที่ดีที่สุดของตัวรองเท้า Shackle ตัวนี้นะครับก็คือเวลาที่เราออก skill ไปโดนศัตรูนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดเลือดไหลด้วยนะครับอ่าเป็นเวลาสิบวินะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ขี้โกงมากมันจะ combo กับการ์ดม้าขาวพอติดเลือดไหลเนี่ยเขาก็จะโดน skill จากม้าขาวแรงขึ้นนะครับผมประมาณนี้ส่วน option เนี่ยผมก็จะใช้เป็น Freeze Resist เหมือนกันนะครับเหมือนกับเสื้อเลยนะครับเพื่อที่จะกัน freeze จากพวกการ์ดกามหรือว่าการ์ด Stormy Knight นั่นเองนะครับส่วนการ์ดเนี่ยบังคับเลยนะครับว่าต้องเป็น Moonlight Flower นะครับถ้าใครไม่มี Moonlight Flower จริงๆอาจจะต้องใช้เป็นการ์ดอื่นที่เพิ่ม Move Speed ได้นะครับอย่าง Fruit Player หรือเปล่าหรือว่าเป็นพวก Time Holder อะไรเงี้ยน่าจะช่วยได้นะครับหรือจะเป็นการ์ด mini boss น้ำแข็งก็ได้แต่ยังไงผมก็แนะนำว่าเป็น Moonlight Flower นะครับถ้าใครจะเล่น pvp หนักๆจริงๆควรจะมีนะไม่ว่าอาชีพไหน Moonlight Flower ก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับอ่ะถัดไปประดับนะครับก็จะเป็นคอหมาม่วงนะครับตัวนี้ก็เมื่อเราใส่แล้วเราจะได้ skill Speeding Up มานะครับซึ่งจะทำให้เราวิ่งเร็วมากๆในช่วงระยะเวลาหนึ่งนั่นเองนะครับตัวนี้ option ผมก็จะเป็นตีใกล้ เจ็ดจุดห้า แล้วก็มี Damage Increase หนึ่งจุดหนึ่ง ด้วยนะครับส่วนการ์ดเนี่ยจะใส่เป็น Garian Card นะครับตัวนี้จะเพิ่มฮิตห้าสิบนะครับแล้วก็ตีธาตุน้ำแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการ์ดใบนี้ถามว่าจำเป็นไหมก็ช่วยได้นะครับในเรื่องของค่าฮิตนะครับส่วนค่าที่บอกว่า damage ต่อ monster ธาตุน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะช่วยได้ก็ต่อเมื่อเป้าหมายเนี่ยติดแช่แข็งนะครับเมื่อเป้าหมายติดแช่แข็งเนี่ย เราจะปั่นแรงขึ้นจากการ์ดใบนี้นะครับก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็หลายๆคนถามว่าทำไมต้องใส่คอหมานะครับเพราะว่าคอหมาเนี่ยมันจะได้ buff Speeding Up มาเมื่อเรากดใช้เนี่ย Move Speed ของเราเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ที่จุดสูงสุดนะครับก็คือ สามร้ ร้อยสามสิบ นะครับ จะทำให้ damage ของเราเนี่ยเยอะมากๆ เพราะว่าอาชีพนี้อย่างที่บอกไปตลอดนะครับ ก็คือความเร็วเนี่ยก็คือจะเป็น damage ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคอหมาก็เป็นประดับที่เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ อีกวงนึงเนี่ยก็จริงๆใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใส่เป็นแหวน Staunch Ring เพื่อมา combo กับเจ้าตัวเสื้อ Staunch Armor นะครับ ก็จะได้ Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็น option ตีใกล้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Physical Damage Increase หนึ่งจุดเก้า นั่นเองนะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยผมจะใส่เป็นโฮรงดาวนะ จริงๆการ์ดไอ้ประดับนะครับ สอง สองวงเนี่ยคือแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะใส่เป็นแกเลียนก็ได้เพื่อเพิ่มฮิต ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราตีเขาไม่โดนเลย หรือว่าเออเขาเนี่ยหลบหลีกบ่อยมากนะครับ เราก็จะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็นโฮรงดาวเพื่อขุดช่วยเพื่อนๆได้เวลาฝั่งศัตรูมุดเข้ามาอะไรพวกนี้นะ มันก็จะช่วยได้นะครับตรงนี้เนาะ หรือว่าจะใส่เป็นเวทดาวก็ได้ครับ แจกสถานะ stun freeze อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ศัตรูที่เข้ามาเนี่ย โดนสถานะมากขึ้น ถ้าเขากันสถานะไม่มากพอเนาะ อืม ก็ประมาณนี้สับสับลองใส่ดูแล้วแต่ความเหมาะสมของตัวละครนะ หมวก หมวกตัวนี้นะครับผมก็จะใส่เป็นตัวหมวกเพิ่มฮิตนะครับ Thousand Mile Eye นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม Physical Damage บวกหกนะครับ แล้วก็เมื่อบวกหกเนี่ยจะได้ฮิตหนึ่งร้อยด้วยนะครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็ option เนี่ยผมจะเน้นเป็นค่าฮิตเป็นหลัก เพราะว่าเวลาเราไปเจอพวก snipe หรือว่า Sage อะไรเงี้ยที่เขาอัพ AGI เยอะๆ Assassin Rogue อะไรเงี้ยเขาจะมีค่าฟรีที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาค่าฮิตเนี่ยไปสู้กับเขา ไม่งั้นเนี่ยเราออก skill ไป skill เราแรงซะเปล่า ถ้าเราไม่โดนเนี่ยเราก็หง่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มค่าฮิตเยอะๆนะครับ หมวกตัวนี้ถามว่าดีสุดไหมก็ แล้วแต่นะ บางคนก็อาจจะใช้เป็นพวกหมวกคาบุโตะอะไรพวกนี้ที่มีโอกาสทำให้ติด stun นะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยผมจะใส่เป็น Nightmare Card นะครับ เพื่อหลบหลีกการหลับนั่นเองนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะใส่พวกหมวกแกะเพื่อทำให้หลับ หรือใส่พวกการ์ดเงือกแดงทำให้เราหลับเมื่อเราตีไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะใส่เป็น Nightmare นะครับ หรือใครจะใส่เป็น Orc Hero ก็ได้นะครับ การ stun เนาะอืมแต่ผมเชียร์ Nightmare ดีกว่านะ เพราะว่าการ์ดที่แบบทำให้เราติดหลับเนี่ยมันมีเยอะนะอืม ถัดไปนะครับ Epic Spirit Lightning นะครับ ตัวนี้เป็นหน้ากากที่แรงที่สุดและสำหรับ Super Novice สายคาร์ทอร์นาโดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม Wind Damage ไปโดยตรง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยิ่งเราตีบวกได้เยอะๆเนี่ย ก็จะเพิ่มบวกละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Wind Damage นะ อันนี้ผมเคย test กับไอตัว หน้า หน้าที่เป็นตี Demi Human นะครับ ที่เป็นหน้าปลาหมึกนะ อันนั้นผมเคย test และสรุปว่า Epic Spirit แรงกว่านะ บวกสีแดงก็แรงกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ option ก็แน่นอนครับว่าเน้นค่าฮิตนะ ฝั่งขวาเนี่ยผมจะเน้นฮิตเยอะมากนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตีเขาโดนนะ ถัดไปนะครับ ปากนี่ต้องเป็นปากน้ำแข็งเลยบังคับเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอศัตรูที่เขาไม่ใส่กันแข็งเนี่ย เวลาเราตีไปเนี่ยทำให้เขาติดแข็งแล้วทอร์นาโดเราจะแรงมาก เพราะว่าเขาจะติดแข็งปุ๊บเนี่ยเขาเป็นธาตุน้ำปุ๊บ เราก็จะปั่นเป็นธาตุลม แล้วก็สร้าง damage ได้แบบสองเท่าเลย อารมณ์เหมือนลงเล็กเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็เน้นเป็นค่าฮิตเหมือนกันครับสำหรับ option นะ ส่วนหลังนะครับ หลังเนี่ยผมจะใช้เป็น Uncrowned King ตัวนี้นะครับ เพราะว่าใน หกหก เนี่ยตัวนี้จะเพิ่ม Move Speed ให้เรา ยี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่จะเสียเลือดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอาจจะสลับสลับใช้เอาได้นะครับแต่อันนี้จะช่วยทดแทนจากตัว Shackle ได้ดีมากๆนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ได้ Damage Reduct มานิดๆหน่อยๆ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ option ก็เน้นเป็นค่าฮิตแต่ตัวนี้ผมโชคดีหน่อยผมได้เลือดมาก็อาจจะเอาไปหักล้างกับตรงที่เสีย เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไปได้นิดหน่อยนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะถัดไป Prince of Thunder นะครับหางตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ธาตุลม แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ของการ stun อะไรเงี้ยอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ option ของผมเนี่ยเป็น Damage Increase นะตอนแรกเป็น Hit แหละแต่ว่าพอได้ Damage Increase มาก็เลยลองสับใช้เป็น Damage Increase ดูนะครับจริงๆหางตัวนี้ถามว่าดีสุดไหมนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้แรงสุดๆก็ควรจะเป็นหางมังกรหยกนะครับเป็นตู้ล่างของเดือนตุลาคมตัวนั้นน่ะจะดีมากๆแล้วก็แจก stun ได้ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับอ่ะถัดไปจะเป็นเรื่องของ rune กันบ้างนะครับเรื่องของ rune นะครับ rune เนี่ยสำคัญสำคัญก็เคยบอกไปแล้วในคลิปที่ทำ Super Novice PvE นะครับสำหรับสายรถเข็นเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ rune นะครับก็จะเป็น rune Overthrust นะครับเพิ่ม Damage Increase นะครับเพิ่ม เอ ที เค นะครับแล้วก็เจาะเกราะหมดเลยนะครับ skill Bash กับ Card Attack เนี่ยจะเจาะเกราะหมดเลยนะแล้วก็ rune พายุหมุนนะครับก็ควรมี สาม แถวเนาะเวลาเราเอาตัวไปแนบกับเขาเนี่ย damage เราจะขึ้นเป็น สอง เท่า เพราะว่ามันจะมีทอร์นาโดสองวงนั่นเองนะครับอ่ะถัดไปจะเป็น Charge Burst นะครับ Charge Burst ก็เพิ่มระยะของรถเข็นนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ของรถเข็นให้อีก หนึ่งถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ rune A นะครับจะเพิ่ม Hit Rate ของ Card Attack นะครับแล้วก็ Card Attack Damage เพิ่มอีกได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอีก สอง rune นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ rune ที่ใช้บ่อยๆใน pvp ก็คือ Returning Rune นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเวลาที่เราตายปุ๊บเนี่ยมันจะฟื้นคืนชีพกลับมานะครับนะทุกๆ แปดสิบถึงสามสิบ วินะอันนี้ผมโชคดีนะผมได้ สามสิบ วิเนี่ยก็คือจะเป็น rune ที่เกิดเร็วที่สุดนะครับ rune นี้เนี่ยเวลาเราเกิดมานะครับเราจะไม่เสีย buff ที่เรามีอยู่ติดตัวด้วยนะครับแล้วก็ยังได้ Steel Body ติดออกมาด้วยนะครับ Steel Body ก็คือจะเป็น skill ของ Monk ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยถึกมากๆแล้วก็โดน damage เบามากๆนะครับก็ระยะเวลาของ Steel Body ก็จะขึ้นอยู่กับ rune ที่เราสุ่มได้นะครับสูงสุดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะครับอีกหนึ่ง rune นะครับที่ผมใช้ก็คือจะเป็น Night Glow Protection Star Rune นะครับตัวนี้ก็จะเป็น rune ดาวอีกหนึ่งอันของ Super Novice นะครับก็คือเวลาที่เรากด Star Guardian นะครับมันจะโดนธาตุเบาลงนะครับ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่อันนี้ผมได้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็ rune น่ารักดีนะครับแต่ว่าแถวสองนะครับผมได้ตัวเพิ่มระยะเวลามานะครับโดยปกติแล้ว Star Guardian เนี่ยก็เพิ่มอยู่ประมาณกดใช้แล้วมันน่าจะอยู่ประมาณ แปด หรือ เก้า วิเนี่ยแหละประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ได้เพิ่มระยะเวลามาอีก ห้าจุดห้า วิก็บวกเข้าไปนะครับแล้วก็แถวสามของ Star Watch ตัวนี้นะครับ Star Guardian นะครับก็จะทำให้เพื่อนร่วมทีมในระยะ ห้า เมตรเนี่ยได้รับสถานะนี้ด้วยครับก็คือเวลาเรากดเข้าไปในกลางวงเพื่อนแล้วกดปุ๊บเนี่ยเพื่อนเพื่อนในระยะนั้นเนี่ยก็จะโดนพวกธาตุเบาลงนะครับแล้วก็ล้างสถานะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับก็ลองสับใช้ดูแต่ถ้าเกิดว่าเวลาผมเจอ wizard หนักๆนะครับผมอาจจะเปลี่ยนเป็น rune Novice Blessing เพื่อได้ Eden Smite ที่ cooldown เร็วขึ้น นะแล้วก็ได้ damage reduct เพิ่ม แล้วก็ใส่ให้เพื่อนร่วมทีมได้ หนึ่ง คนด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมทีมที่มากับเราเนี่ยก็จะไม่โดนวิสาด้วยเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับเรื่อง rune นะ อ่ะส่วนเรื่อง rune แท่นตรงนี้นะครับผมก็จริงๆ อยากให้กลับไปดูคลิปแรกของ super novice นะผมก็อธิบายไปค่อนข้างหมดแล้วนะครับ หลักๆก็จะมีเป็นพวก rune รถเข็น class boost class attack อะไรพวกนี้ตรงนี้นะฮะ อ่าเราก็สามารถที่จะอัพได้เนาะพวก class attack mastery นู่นนี่นั่นนะครับ ตรงนี้นะจะเป็นพวก skill เกี่ยวกับรถเข็นทั้งหมดนะครับ แล้วก็อย่าลืมอัพพวก refine จุดเล็กๆด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดสอง แต้มเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่า status ที่ผมอัพมาเพิ่มนั่นเองนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆลองดูได้ ลองแคปไปดูได้นะครับผมอ่ะ อีกหนึ่งอย่างสำคัญนะครับที่คุณควรจะรู้ไว้สำหรับการลง pvp นะครับผมก็คือหินขนาดนะครับ หินขนาดเนี่ย super novice สายรถเข็นเนี่ยจะต้องใช้ตลอดนะครับในการ pvp เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการที่เราถือขวานนะครับ การที่เราถือขวานเนี่ย มันทำให้เราตี คนนะครับที่เป็นขนาดกลางเนี่ยเบาลงนะอ่า เดี๋ยวนะหาก่อนนี่ X นะครับ X เนี่ยเห็นไหมคำว่า X ตรงนี้นะครับ ตีขนาดใหญ่เนี่ยจะได้อยู่ที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าคนเนี่ยมันเป็น M size นะครับ ก็คือขนาดกลางเนี่ยเราจะเข้าแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับนะถ้าคุณไม่กดเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณตีเบากว่า super novice คนอื่นที่ของเท่าๆกับคุณเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของพวก Hurricane Alloy ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ช่วย boost damage ธาตุลมได้ดีมากๆนะระดับหนึ่งเลยนะ เวลาเราเจอทีมที่แบบเฮ้ยทีมนี้เราต้องเอาจริงแล้วว่ะเราก็ต้องกดไปนะครับ หรือว่าหิน สี่ร้อย ตัวนี้ก็สามารถกดได้ทุกอาชีพที่เป็นสายกายภาพนะครับผมอ่ะก็กดไปประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไกด์ super novice นะครับผมสาย pvp หกหก นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เล่นกันอย่างมีความสุขมีประสิทธิภาพนะครับผมยังไงก็ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ